โศกรวนเศร้ากำสวนดวงจิต
หอรักเรือนเศร้าแล้วก็เป็นเพลงใหม่ด้วยต้องต่อใหม่ ไม่ใช่เพลงเก่ามาอัดใหม่ เพลงเก่าอัดใหม่จะทำให้เราไม่ยากค่ะเพลงใหม่นี่ก็ค่อนข้างเศร้าค่ะแต่เราก็อยากให้เจ้าของเพลง เขามาเป็นไกด์ให้เราด้วยว่าต้องการแบบไหนทำให้เราก็ได้ใส่ อารมณ์ในเพลงได้สะดวกขึ้นค่ะโอ้ภาษาเขากวีมากเลยคำสัมผัส ทำให้เราร้องแล้วก็รู้สึกว่า เราร้องง่ายขึ้น ทำให้เรากลับย้อนไปนึกถึงสมัยเราเริ่มเข้าวงการ ร้องเพลงของท่านครูเอื้อ ครูไพบูลย์บุตรขัน ครูพยงมุกดาเพลงที่เราเคยได้ รับความนิยมในอดีตนะคะ พี่อยากให้เพลงนี้ ได้รับความนิยมเหมือนสมัยที่เรา ร้องเพลงเอาความเหมือนขึ้นไปที่แม่โขงแม่สาวสะอื้นอะไรพวกนี้ค่ะขอบคุณคุณ บ๊อบ คุณวิภาสและวิภาสอย่างยิ่งค่ะที่ยังไม่ลืม พวกเราแล้วก็นำเพลง ที่แต่งเอง ทำนองคำร้องเองมาให้ร้อง ขอบคุณอีกครั้งค่ะ
โอ้พี่จ๋ายามห่างช่างอ้างว้างใจเปลี่ยวแปลบเสียวได้เดียวไม่เว้นไว้
ครับสำหรับเพลง ลูกกรุงทุกวันนี้นะฮะมันก็เป็นสิ่งที่ น่าวิตกนะฮะน่าวิตกที่ มันจะค่อยๆเลือนหายไปก็ยังดีที่ยังมีนักแต่งเพลงอย่างคุณบ๊อบมาสืบสานนะฮะ เพราะปกติ คนก็จะฟังแต่เพลงเก่าๆที่ฮิตกันมานะฮะก็มีเพลงใหม่เข้ามาก็ จะให้ความรู้สึกว่า พวกเรายังร้องกันได้อยู่นะครับ
ก็เช่นเดียวกันนะคะ คุณบ๊อบก็ถือว่า เป็นนักแต่ง ที่ยังนึกถึงพวกเรายังนำเพลงซึ่งถือว่าเป็นกวีเลยนะคะแต่งได้ไพเราะคล้องจอง ทำให้นึกถึงในอดีตที่ร้องไว้ของ ครูเอื้อครูแก้วครูไพบูลย์บุตรขันครูพยงพวกนี้ค่ะมารุ่นใหม่ก็จะมาเจอคุณบ๊อบ ที่นำเพลงใหม่เหล่านี้ แต่เป็นแบบคำร้องทำนองที่ ซึ้งแล้วก็สำหรับตัวนักร้องก็ถือว่า แต่งได้ไพเราะยอดเยี่ยมมากอยากขอฝากบทเพลงนี้ไว้ด้วยค่ะ